โอ้ดินตับมาด้านล่างครับพี่น้อง เจาะเข้าไหมเนาะนี่ หมูปงหมูป่าเข้าไปอีกแล้ว ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูแมคโครลุยขี้ตมครับ มีปลาไหลไหมเนาะนี่ อะไรมีไหมปลาไหลอ่ะกบเยอะว่างั้นครับ อันนี้เป็นบ่อ แต่ก่อนเลี้ยงไก่ครับแล้วก็เลี้ยงปลาครับ ทำคอกไก่อยู่ด้านบนครับฟาร์มไก่ ไก่ไข่นี่แหละพี่น้อง แล้วก็ ไม่ได้ทำครับเลี้ยงปลาด้วย ขุดตั้งแต่สมัยรถแมคโครเรามาขุดครับ PC 200รุ่น5ตูดแดง ดูทำยังไงครับตอนนี้จะเปิด ทางก่อนครับพี่น้องทำทางเข้าไป เพื่อจะฝังตมครับขุดลงลึกๆแล้วก็ฝังตม โอ้เขียดเต็มเลย ด้านล่างเป็นดินเหนียวครับไม่ต้องกลัวพี่น้อง เดินลุยเข้าไปแล้ว ดินเหนียวดินเหนียวด้านล่างดินตับมา เจอปลาไหลบ้างไหมนี่ ถ้าเดินลุยอย่างนี้ครับ น่าจะ3 วันครับ เริ่มกล้ามเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง อันนี้แค่วันเดียวก็ จะตักไปได้แล้วครับ โอ้ตรงนี้มีนกคงน่าจะนกลงมานอนครับตรงนี้ มาเต็มเลย อะไรเจออะไรเจออะไร โอ้นกบินรอบนี้เต็มเลย ดูว่าจะทำยังไงครับ ไปกันครับ ลุ้นหากบหาปลาไหลกัน ยึบ เผื่ออย่างนี้แห้งเร็วอยู่ครับผม เจอไหมครับปลาไหลครับพี่น้อง เห็นว่ากบเยอะมากนะครับ ตูดตามตูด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 เปื้อนแล้ว โอ้ย ตูดเปื้อนแล้วตูดเปื้อนแล้ว นี่ ตูดเปื้อนแล้ว เจอไหมครับเจอไหม กบปลาไหลมีหรือไม่ หาอาหารเย็นกันครับ มีหรือไม่พี่น้องมีหรือไม่ เปิดขี้ตมออก ตักขึ้นมา ตักขึ้นมา โอ้ อันนี้จะขุดสระเก่าไปถมสระครับพี่น้อง ขุดสระถมสระ